I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss ya. You're all I ever wanted.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เรา ทำทองมาหลายคลิปแล้วนะครับ การตอกตะกอนทอง เมื่อได้ตะกอนทองมาแล้วเรามาเผาดูนะครับว่าเป็นยังไง ถ้าเป็นทองคำนะครับ จะบอกให้ว่าความหลอมละลายอยู่ที่1,070 กว่าองศาก็ละลายแล้วนะครับ มันง่าย หัวแก๊สจากกระป๋องก็สามารถละลายได้แล้ว ลองดูกันนะครับว่า เราทำทองคำมาหลายวันและรวบรวมจาก หินมั่งคอมพิวเตอร์มั่งเมนบอร์ดโทรศัพท์มั่ง เรามาดูกันนะครับว่าได้เป็นทองสักเท่าไหร่ก้อนขนาดไหนนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เป็นทอง 100% เท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่เป็นทอง 99 นะอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ยังต่ำอยู่ แต่ก็สามารถที่จะทำให้เป็น หลอมให้เป็นทองได้แล้ว ลองชมกันนะครับว่าการหลอมทองจากผงตะกอนทองหรือทองโคลนที่เราได้มาทำยังไง ลองชม ครับก่อนจะเผาทองนะครับ ต้องมีผงบอแรกนะครับ หรือน้ำยาประสานทอง เป็นผงบอแรกนะครับ ที่จะ ใส่ยาให้มันทองปลิว แล้วก็การรวบรวมของทอง มันได้ดีเซตตัวได้ดีนะครับ ลองดูกันครับ ถ้าไม่มีผงบอแรกรับรองว่าทำไม่ได้ครับ การหลอมของทองเมื่อหลอมเป็นสุกแล้วมันเหมือนกับเป็นไข่แดงครับทองคำมันจะยังไงก็เหมือนไข่แดง แล้วก็เราหยิบง่าย ลองชมครับ
Don't forget, I'm the only one you love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today. Like I said before, the best day in my life. The best day in your life.
ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องนะครับถ้าอยากเป็นเพื่อนกันเรียนรู้เรื่องทองคำก็เป็นเพื่อนกันนานๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับกดกระดิ่งสั่นระฆังไว้ด้วยนะครับจะได้ชมคลิปต่อไป ครับผม
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무너져버린 내 가슴이 뛰어.
I'm going, going, going crazy. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.